เลยบ่มีเงินจะกลับเลยบาดนี้
เดินทางไกลจน
ไอ้ไงล่ะไม่กิน
เดี๋ยวข่อยไปให้อ่ะ
กระจุดแต่แม่เก่าก็ได้ตัวลูก
ให้จุดได้อยู่ เอา เอาซ้ำใดล่ะเจ้าภาพ เอาซ้ำใด เอาระดับใด ต้องถามเจ้าภาพไง
อันไหไม่ขีดบ่
นี่ เอ้า
ดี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 เลยครับ
ข่อยว่างอยู่นี่ไปใส่
เออไม่ขีดบ่มี
เห็นถือมาอยู่ด้วยครับ
ลงคายเครื่องเสียงครับ
ซื้อยาเส้นมาได้บ่
ซื้อยาเสีย เอาไอ้งอสันกันมาเนาะนี่ละสบายใจดิ
ร้านที่มาเปิดเครื่อง ไอ้นี่ ให้เครื่อง นายบ่อน
จ้าสวัสดี
บ่อนเจ้าได้ให้ถุงให้เรื่อง
โอ้ยแม่น
ว่าแต่ออกไปป้งพระขาวทั้งคุณเหรอ
เมื่อวานมันก็จูดอยู่หมดมือโอ้ยรามันก็บ่
ข่อยจุดจนมือข่อย
ตลอดได้
แตกมื้อนี่จุดให้มัน
งานยายสวยยายสวยซอยลูกซอยหลานเด้อ งานนี้ก็ให้มีงานหนา
หืม
งานไหน
ไปเสียกอยู่ก็อีป่า
มีงานเรื่อย
ได้ของมันว่าตั้ง
ๆเปิดมื้อนี้มื้ออื่นไก่มีเด้อ
ไม่ได้มีกระปุกไก่กระปุกแดงๆมันเหรียญนะ มันติดเต็มนะครับ
อยาก
แดงหมด
ยายสวยเอ้ย ยายถึงก็ได้ อุ้ย
เออเออ ใจมัน
กินมาอยากได้บัดนี้
ร้านตะเลียน
ร้านตะเลียน แต่แม่นขี่รถพันดานเขาเขาจับเขาบอกว่าหันจับดอกฉันบอกเขาว่าร้านตะเลียนมันนะ บักเอ็มว่า
ว้าย
ขาโจ๋แล้ว
ขาโจเนาะ
เขาจะจับมาตะเลียน
จับบ่จับเอาแบ่งเก้าโมงไปหยอดตู้นะครับ ตู้น้ำมันน่ะ
ผู้ใด
เอากระร้านตะเลียนนั่นแหละเนาะ
ว่า เอาออกว่าบัดนี้